เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็กลับมาอีกครั้งกับ map Roblox เหมือนเดิมนะครับ ซึ่ง map นี้จะเป็น map ประมาณแบบว่าเราต้องสู้รบระหว่างญี่ปุ่นกับอเมริกาครับ ซึ่งผมอยู่ทีมญี่ปุ่นนะครับ นี่เราก็ต้องไปเลือกที่ก่อนนะครับ เราไปเกาะดีกว่า โอเคแล้วก็มาอยู่ที่นี่แล้วนะครับ เหมือนว่าเราต้องหาเรือเอง ซึ่งตรงนั้นน่ะมีคนสร้างเรือไปแล้วนะครับ ก็จะขึ้นไปด้วยนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นทางขับ อ้าวขับสิ ส่วนตรงนี้คือที่ยิงนิวเคลียร์ ขอไปตรวจสอบใต้น้ำหน่อย นี่คือการยิงนิวเคลียร์นะครับ ต้องเล็งไปก่อนนะครับ อันนี้คือการพ่นการยิงตอนส่วนตรงนั้นคือฐานของญี่ปุ่น ก็คือพวกเดียวกันนะครับ เราต้องไปยิงอเมริกา ตอนนั้นคือการคุมฐานญี่ปุ่น เรือเราถ้าเกิดเราอยู่บนเรือเรากระโดดแล้วมันจะเลื่อนนะครับ คนนี้ไปเลย เขานั่งป้อมปืนหน่อย ตอนนี้เราต้องยิง เกาะเอเขาเป็นของมามาอเมริกาแล้ว เอาเราไปหยุดเกาะเอเลย เลยไปทำไมเนี่ย มาแต่ก็ยิงโดนอยู่ อ่ะเพื่อนไปเลย อืมเขาไปตรวจสอบนิวเคลียร์ซะหน่อย อืม หวังว่าจะไม่โดน หวังว่าจะไม่ตกน้ำละนิวเคลียร์มันจะตกแมปหรือยังแล้วก็ ก็ ส่งไปทำไมเนี่ย ไม่โดน เอ้ย มันไปทางญี่ปุ่น นะ น้ำมันสุดแค่นี้ อ๋อ ยังไม่สุด อ๋อ ไม่โดน ขึ้นมาทำไม ไม่งั้นแย่งขับนะ อืม ไปเลย โอ้ย ตกน้ำ ถ้าเกิดตกน้ำแล้วก็ตาย ไปเลย เอ้ย ไปเกาะบีอ่ะ มันจะตกแมปแล้ว ไปตรวจสอบนิวเคลียร์อีกสักครั้ง เกาะบีอยู่ไหม ไปทางเกาะบีเลย โอ้ย ส่งไม่ถึง ขอนั่งป้อมปืนหน่อย ต้องเล็ง ส่วนด้านนั้นคือเกาะญี่ปุ่นพวกเดียวกัน เกาะอเมริกันอยู่นี่ แล้วเพื่อนจะพาไปไหนเนี่ย พาไปตกแมปเหรอ ตกแมป อ้าว อ้าว ตกแมป ไปใหม่ก็ได้ ใส่ถอดเครื่องแบบจะได้รู้ อันนี้ไปนี่ดีกว่า ไปที่ใหม่ เดี๋ยวจะสร้างคนเดียว เอ๊ะมี อันนี้เครื่องบินอะ ตรงนี้ละ นี่นี่ไงเรือ ไม่รู้ว่าเอาเงินจากไหน เรือลำนี้ก็ใหญ่อยู่ ตอนตรงนี้คือที่ขับนะครับ เรือไป เราผมจะไปแวะเกาะบีเพราะว่ามันเป็นของอเมริกาแล้ว ต้องไปยึดคืนนะครับ ไปเลยเครื่องบินเครื่องบินของเจแปน ไม่ขับไม่ไป ไป ก็ใหญ่งี้นั่นไงเกาะซีเกาะซีเป็น เกาะแล้วก็เกาะบีด้วยนะเป็นของอเมริกาแล้วนะครับต้องไปยึดคืน อยู่นั่น แล้วก็ไม่มีใครมาส่งนิวเคลียร์ให้ด้วย ส่วนอเมริกาเอ้ยอเมริกาเลือดลดแล้วนะ นั่นไงอันนั้นเกาะซี ต้องไปฝั่งอเมริกาดีกว่าไม่สนเกาะซีแล้ว อันนั้นเครื่องบินพวกเรา เกาะเออยู่นั่น ของเป็นของอเมริกาแล้ว เรือก็แหลกๆ ขับขับหยุดหยุด เอ้ยอ๋อเกาะซีเป็นของญี่ปุ่นแล้วเย่สงสัยมีคนคนมายึดแล้วโอ้ไม่นะนั่นไงอเมริกา อเมริกาเราเจอแล้ว ต้องไปหยุดเกาะอเมริกาให้ได้ นั่นไงอเมริกา เราเริ่มมองเห็นเกาะอเมริกาแล้วจะบอกนะว่าอเมริกายึดเกาะเอไปแล้ว แต่ว่าเรือเรายังไม่ได้รับความเสียหายนะครับ แต่มีปืนกระบอกนี้อยู่ เราต้องไปหยุดอเมริกาที่อยู่ตรงนั้น อเมริกาเลือดลดมากกว่าญี่ปุ่นนะ ไม่มีใครตามมาเลยหรอ เราเข้าใกล้อเมริกาแล้วเพราะเรือมันขับไว กลับตรงๆเลยดีกว่าจะไม่ต้องเลี้ยวที่หลัง ตรงอันนี้ด้านหน้าใช่ไหม ไปเลย นั่นไงอเมริกา ที่ผมสงสัยก็คือคือเกาะบี นั่นเกาะบี เหมือนว่าเป็นของอเมริกาแล้วอ่ะไปแวะเกาะบีหน่อย ไปจัดกะไปยึดเกาะบี เกาะบีอยู่นั่น เป็นของญี่ปุ่นเหรอ โอเค งั้นไป น่าจะมีคนมายึดไปแล้วนะเป็นของญี่ปุ่นนะ
ข้าวเสร็จแล้วนะ
นั่นมันเรือดำน้ำ อะไรนะซากเลยไม่รู้ แต่ผมสงสัยผมไปนั่งป้อมปราการด้านหน้าดีกว่า
กินได้ไหม
เอาเอาไปตั้งป้อมปราการด้าน
ให้มันหายร้อนแป๊บนึง
หน้าก่อน นี่คือป้อมปราการ วิ่งก่อน เล็งดีกว่า
วันนี้ใครกินไข่ชะอม
นั่นไง
ไข่ชะอมไม่กินนะ
อเมริกา
กับน้ำพริกเอาไหม เอาไหม
เพราะว่าน่าจะต้องขับไปใกล้ๆกว่านี้สักหน่อย
ร้อนอยู่
ก็ดูนิวเคลียร์ใต้น้ำ เฮ้ยเรือดำน้ำ เรือดำน้ำ มันไม่ระเบิดแสดงว่าเป็นของพวกเรา มันกำลังพุ่งตรงไปที่เกาะบีของอเมริกา ไปเลยไปเลย ญี่ปุ่นต้องชนะ
หนูก็น่าไปกินบ้านนะ ลองกินดูสิ
นั่นเกาะเรา อ๋ออันนี้เรือเรา เกาะอเมริกาอยู่นั่น อิงมาไว้ ไปกันเลยนะครับ เรือมันน่าจะวิ่งลงเหมือน มีใครมีเครื่องบินไหมเนี่ย เกาะอเมริกา เกาะเอ เป็นของอเมริกาแล้ว แต่เลือดของอเมริกาเหลือแค่นี้แล้วญี่ปุ่นก็ลด นะ แต่ของอเมริกาเลือดลดเยอะกว่าครับ
เหมือนกันไหม
นี่มันนิวเคลียร์ของใครไม่รู้
ข้าวร่วง สีข้าวร่วงเลยสิ ตรงนี้ข้างๆกัน
เอ้ยนั่นเรือญี่ปุ่นเพื่อนไงเหมือนกันนี่นะ
ชี้ไม่รู้จะชี้ยังไงละ
เรือญี่ปุ่นไปเลยเรือลำนั้นเหมือนจะกระดึบกระดึบ แต่ว่า ไม่ผมสงสัยคือไม่มี ไม่มีอเมริกาไม่มาโจมตีเลยแต่เราใกล้ถึงฐานอเมริกาแล้ว อยู่นั่น อีกนิดเดียวเท่านั้นเพื่อนไปจัดการเลย เรือเหมือนกัน ไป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  ยิง อ๋อไม่ได้จับปืน ต้องจะไปใกล้ๆอยู่นี่หน่อย มีคนยิงแล้ว เกาะเอกำลังจะถูกยึด ต้องมาถึงฐานแล้ว นั่นเกาะเอนี่นะ เกาะของอเมริกา ส่วนตรงนั้นได้ต้องให้เครื่องบินไปนะครับ ส่วนเรือต้องไปทางนั้น โอ้ไม่นะมีใครยิงเนี่ยอเมริกาแน่เลย นั่นมันเรืออเมริกานี่นะ ไปเลยไปเลย เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าซูมดีๆแล้วเรือ เรือลำนั้นจะเป็นเรือ เรืออเมริกานี่นะเรือลำนั้นกำลังยิงอยู่ เย็ดเย็ดเย็ดเรืออเมริกาพัง พังแล้ว ใครยิงเนี่ย นี่มันเครื่องบิน เอฟ สิบหก ของอเมริกานี่นะ เครื่องบิน เอฟ สิบหก มาแล้ว สงสัยต้องไปสู้แล้วแหละ สวัสดี เลือดเรือเราลดอะโอ้ไม่ อ่ะ มา เรือเราจมน้ำเราตายแล้วนะครับโอเคครับแล้ววันนี้ขอจบคลิปกันแค่นี้นะครับ ซึ่งคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ